รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ BASF คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะเช้าวันอังคารค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
28 ตุลาคม 2557 วันนี้เรา 3 คนนะคะปุ๊กแต่โบมาแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ข่าวเยอะมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ค่ะ
Click Off นะคะ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ จะมีการเปิดรับแจ้ง ให้เกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการรับเงินช่วยเหลือยางพารา 1,000 บาทต่อไร่นะคะ ซึ่งเข้มงวดในทุกขั้นตอนค่ะ เรื่องของการตรวจสอบพื้นที่ป้องกันการสวมสิทธิ์นะคะ หากพบดำเนินโทษตามกฎหมายในทันทีค่ะ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แถลงข่าวถึงความคืบหน้าแนวทางการดำเนินงานจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการตามคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกรย.ซึ่งโครงการหนึ่งที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในระยะเร่งด่วนได้คือโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางในอัตราไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 15 ไร่เป้าหมาย 850,000 ครัวเรือนโดยคาดว่าจะสามารถเริ่มจ่ายเงินถึงมือเกษตรกรประมาณอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนทั้งนี้มีพื้นที่สวนยางเปิดกรีดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีเอกสิทธิ์ 46 รายการนะคะตามหนังสือของกรมป่าไม้ซึ่งพื้นที่สวนยางเปิดกรีดที่อยู่ในข่ายจะได้รับความช่วยเหลือประมาณ 8.2 ล้านไร่ระยะเวลาในการดำเนินการคือ 6 เดือนวงเงินรวมนะคะ 8,453 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นวงเงินจ่ายชดเชยเกษตรกร 8,200 ล้านบาทโดยใช้เงินทุนของธกส.และให้ธกส.จัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อชำระคืนเงินต้นเงินเนี่ยนะคะคืนจากการดำเนินงานตามโครงการและค่าชดเชยดอกเบี้ยธกส.และค่าบริหารจัดการของหน่วยงานที่รับผิดชอบจำนวน 253 ล้านบาท วงเงินใช้จ่ายในปีแรกนั้นอยู่ที่จำนวน 253 ล้านบาท ทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะก็ได้เตรียมแผนการดำเนินการโครงการดังกล่าวให้เกิดความรวดเร็วถูกต้องและโปร่งใสเพื่อให้เงินช่วยเหลือถึงมือเกษตรกรโดยจะเริ่มเปิดรับแจ้งให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม 2557 โดยเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้นั้นต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร การตรวจสอบรับรองสิทธิเกษตรกรโดยมีคณะทำงานตรวจสอบสิทธิระดับตำบล คณะกรรมการบริหารโครงการระดับอำเภอ ตั้งแต่ 10 พฤศจิกายนถึง 31 มีนาคม 2558 ทั้งเกษตรกรผู้ปลูกยางพารานะคะ เกษตรกรรายเดิม และเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบพื้นที่เปิดกรีดด้วยค่ะ
ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จับมือกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ เร่งแก้ปัญหาการทับซ้อนของพื้นที่ป่านะคะแล้วก็พื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะ
เป็นมาตรการที่
นายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยนะคะว่า
ได้คุยกันตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า
ได้มีการประชุมปัญหาที่ดินทับซ้อนค่ะร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาการทับซ้อนของพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะคะว่า จากปัญหาความไม่ชัดเจนของแนวเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วก็การตีความข้อกฎหมายที่มีความเห็นแตกต่างกัน ที่ประชุมของทั้งกระทรวงทั้งสองกระทรวงค่ะจึงมีข้อสรุปร่วมกันนะคะว่าให้แต่งตั้งคณะทำงานระดับกระทรวง แล้วก็ระดับพื้นที่เพื่อจัดทำเป็นโรดแมพค่ะแก้ไขปัญหาการทับซ้อนของพื้นที่ป่าไม้แล้วก็พื้นที่สปก.ให้แล้วเสร็จนะคะภายใน 6 เดือนค่ะโดยคณะทำงานระดับกระทรวงได้มีการมอบหมายนะคะ ให้ทางด้านของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานร่วมกัน ส่วนคณะทำงานระดับพื้นที่ค่ะมีผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานนะคะอย่างไรก็ตามเป้าหมายสำคัญที่2กระทรวงร่วมกันดำเนินการในครั้งนี้ค่ะ คาดว่าจะสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ได้มากขึ้นส่วนหนึ่งหรือสามารถนำไปจัดสรรให้กับประชาชนผู้ไร้ที่ดินทำกิน โดยเบื้องต้นก็คาดว่าจะมีพื้นที่สปก.ส่งมอบคืนประมาณ3ล้านไร่รวมถึงสามารถดำเนินการกับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์หรือว่าขาดคุณสมบัติ ในการได้สิทธิ์ครอบครองพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ
มาปิดท้ายกันที่ความเดือดร้อนนะคะของชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะหลังจากที่รอเงินจากรัฐบาลนะคะไร่ละ 1,000 บาทไม่ไหวค่ะตอนนี้ก็แห่กันนะคะออกมานำทรัพย์สินมีค่าไปจำนำที่สถานธนานุบาลค่ะก็เพื่อที่จะนำเงินไปซื้อปุ๋ยใส่นาข้าวนะคะแล้วก็เตรียมไว้เป็นค่าจ้างในการเก็บเกี่ยวกันอย่างคึกคักค่ะ ชาวนาที่จังหวัดบุรีรัมย์นำทรัพย์สินมีค่านะคะเช่นทองรูปพรรณค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าไปจำนำที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบุรีรัมย์กันอย่างคึกคักค่ะเพื่อนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งนำการไปซื้อปุ๋ยนะคะใส่นาข้าวรอบสุดท้ายแล้วก็บางส่วนเนี่ยเตรียมไว้เป็นค่าจ้างในการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะเนื่องจากขณะนี้ชาวนาในจังหวัดบุรีรัมย์ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทจากรัฐบาลเพราะยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบรายชื่อและรับรองจากคณะกรรมการค่ะขณะที่ทางสถานธนานุบาลนะคะก็ได้เตรียมเงินสดไว้รองรับให้บริการลูกค้าค่ะกว่า100ล้านบาททั้งยังมีเงินหมุนเวียนจากทรัพย์สินที่รับจำนำอีกกว่า300ล้านบาทด้วยซึ่งคาดว่าจะเพียงพอนะคะในการให้บริการประชาชนค่ะ ด้านนายประเสริฐสรรคำผู้ช่วยผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ระบุว่าช่วงนี้ได้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจำนำกันอย่างคึกคักเฉลี่ยวันละ 300-400 รายนะคะต้องใช้เงินให้บริการรับจำนำวันละ 5-6 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติเท่าตัวค่ะซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่มาใช้บริการจะเป็นชาวนาที่ต้องการนำเงินไปเป็นค่าจ้างในการเก็บเกี่ยวข้าวและคาดว่าจะมีประชาชนและชาวนานำทรัพย์สินมาใช้ในการบริการรับจำนำนะคะคึกคักไปจนถึงสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักก่อนสักครู่นะคะส่วนช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะที่ต้องงดปลูกข้าวนาปรังกับทางด้านของกรมชลประทานกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ